บนสันเขา ก็จะเห็นวิว และตอนนี้ก็เป็นเวลา เรามาเปิดใจแล้ว ตรงไหนวะไอ้ตรง สวัสดีครับ นี่วันนี้มากับสมาชิกทั้งหมด สามคนสี่คน กำลังขึ้นที่ ผาเปิดใจ ผาเปิดใจนี่เป็น น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ของที่ชุมพร แบบว่า เกิดได้ประมาณสัก สี่ห้าปีมั้ง อยู่ที่ ท่าแซะ อยู่ติดกับชายแดนพม่าเลย วิ่งมาได้ประมาณสี่โลแล้ว
หาหมดแรงรู้
ตอนนี้ผ่านเขามาประมาณสักสองลูก แต่ว่ายังเหลืออีกสามลูกนะครับเส้นทางก็พอพอได้วิ่งอยู่นะ ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่า รถ รถชาวบ้านวิ่งวิ่งเยอะ ดินมันก็เลยแน่น ที่ผาเปิดใจนี่ มันเป็นมันเป็นเขาที่สูงประมาณสัก สี่ร้อยเมตร แต่ก็ไม่รู้ว่าพอไปถึงตรงนู้นแล้วจะได้ความชันเท่าไหร่ เห็นแบบนี้ชันอยู่นะ ที่นี่เป็นครั้งแรกของทุกคนนะตอนแรกอะ ตอนแรกวางแผนว่าจะวิ่งสัก สองยอด แต่ดูแล้วนี่ คือแม่งไม่มี ไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย ไปตรงนู้น ต้องผ่านผาประทับใจก่อน อันนู้นน่าจะเป็นผาประทับใจแล้วก็ ข้ามไปอีก หมาเยอะมากอะ ที่นี่หลักๆก็ สวนทุเรียนสวนยาง สวนหมาก สวนกาแฟ แล้วก็นี่ด้านบนนี่ทั้งเวิร์งเลย เป็นสวนกาแฟ อันนี้ก็ม่วงๆกันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคือเก็บได้แล้ว ต้นนี้ ก็ชิลนะแบบว่า มีบ้านอยู่ในสวน ตอนนี้อากาศเย็นมากเลย เพราะว่า เมื่อวานกรมอุตุเพิ่งประกาศว่าตอนนี้ประเทศไทยเข้าฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็วันถัดมา เมื่อเช้ามาถึงประมาณเจ็ดโมงเย็นเลย แล้วบนนี้ตอนนี้แปดโมง ก็ยังเย็นอยู่ เส้นทางก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ย เป็นดิน เป็นดินลูกรังแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นดินแน่น วิ่งง่ายวิ่งได้เรื่อยๆ
TOPO MT-4 เป็นรองเท้าเทรลที่ทางแบรนด์เนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ใส่ไปวิ่งเทรลก็มั่นใจได้ในเรื่องของการยึดเกาะกับพื้น Vibram เอ็กซ์ เอส Trek นะครับ กระชับเท้าได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็หน้าเท้ากว้างด้วยนะครับทำให้เวลา uphill downhill เนี่ยเราก็ มั่นใจในทุกจังหวะการก้าวเท้านะครับ หน้าเท้าเองก็ไม่บีบนะครับ ลดปัญหานิ้วพองนะครับในขณะที่ใส่วิ่งถนน หรือใส่วิ่งในสวนก็วิ่งสบายนะครับ ด้วยความนุ่มของพื้นโฟม ไม่มีความกระด้างเลยนะ เมื่อเจอพื้นถนนลาดยาง พื้นเองก็ไม่ได้หนาไปไม่ได้บางไปนะครับ มีความคล่องตัววิ่งได้สนุกมากๆนะครับ กับคู่นี้ TOPO MT-4
นี่ตอนนี้เราเจอทะเลหมอก อยู่ที่ฝั่งพม่านะครับ นู่นเลย เมื่อกี้ชาวบ้านบอกว่า เขาอีกสามลูกถึงตอนนี้เพิ่งแค่ลูกเดียวเอง จากตรงที่ชาวบ้านบอกนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
ป้ายบอกสี่จุดแปด
เฮ้ย นี่เออ ไป downhill downhill ไม่ไหวว่ะ โอ้โห เมื่อกี้ downhill ลงมาแล้วแล้วก็ น่าจะขึ้นยอดสุดท้ายมั้ง เพื่อไปที่ผาเปิดใจ ตรงนู้น อ่ะนี่ผมถามคำถามนะครับว่า พระที่อยู่ตรงนั้นนะ เป็นพระที่เป็นภาพแบบ ยุบเข้าไปหรือว่านูนออกมาลองดูดีๆ เห็นไหม มองพอมามองข้างมัน ยุบเข้าไปนะ คือเมื่อกี้ตอนที่เดินมา มองด้วยสายตานะ เห็นว่ามันเป็นภาพแบบ พระนูนออกมา แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆอ่ะเอ้ากลายเป็นยุบลงไปเว้ย เออโคตรเจ๋ง อันนี้ก็เป็น วิถีชาวบ้าน แล้วก็นี่เห็นปะ รูปทรงของพระพุทธรูปอ่ะ จะแปลกตาไปหน่อย ก็ตรงเนี้ยเป็น พระพุทธรูปที่ได้ คือเนื่องจากว่ามันเป็นศิลปะแบบพม่าไง เพราะว่าติดพม่า พระพุทธรูปก็จะ แปลกตาไปหน่อย ชื่อวัด วัดอะไรวะ วัดช่องหินหมู เฮ้ยตอนนี้เรามาถึงผาเปิดใจแล้ว
อ๋อตอนนั้นคือตอชดใช่ไหมที่เรา เยี่ย
ถึงแล้ว ใช่เรามาผิดเปล่าเราไปตรงนู้นเปล่า
ระวังนะแม่งไม่รู้
อยากเข้าไปเลย
เออ คือมันเริ่มสุดแล้วไง วิวตรงนี้ก็จะเห็นทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งพม่าเลยนะ
ที่สังเกตฝั่งพม่าคือ เขียวๆหน่อย
เออ
ฝั่งไทยก็ล้นๆหน่อย
ถ้าฝั่งไทยฝั่งไทยมันจะล้นๆหน่อย ถ้าฝั่งพม่าก็แบบ ต้นไม้แน่นๆ ไม่รู้เหมือนกัน ลุยกันเหมือนกันนะ ว่า เปิดทาง เปิดทาง เปิดทางใหม่ โอ้โห จริงๆกลับทางเก่าก็ได้นะแต่ว่าเราไม่ครับเรา หาความตื่นเต้น นี่ มันก็เป็นทางเดินที่แบบชาวบ้านเขาก็เดินอยู่แล้วแหละ
นี่สุดยากได้
คนพานำอยู่ข้างหน้านะครับ
เนี่ยเราไปตามแนวมาเนี่ย
เออ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ใช่
ฮะ
ท่าพิเศษว่ะ
เฮ้ยนิดเดียว อ๋อตรงนี้นี่หว่า
ไปมาตรงนู้น
เออมันเป็นแบบว่าเป็นผาสูงขึ้นมานิดนึงเดี๋ยว ลงไงดีวะ
ตรงนู้นได้ไหมครับตรงนู้นมันสูง ได้
เฮ้ยลงได้จริงตรงเนี้ย
แต่ว่าจะเอาหลังลง
แต่ว่าต้องแบบว่าเออ
ขอมองกัน
วูบเดียว
รู้ละเหยียบตรงนี้แล้ว
ลงมาแล้วเหรอ
โอ้โหโอ้โห
เหยียบต้นต้นนี้แล้วก็
ตรงนั้นลงได้เหรอ
โอ้มดมันเต็มขาเลย อ๋อต้นตรงนี้ก็ได้ครับต้นหมากตรงนี้นิดเดียว
อ๋อไปตรงนู้น <laughs> ตรงนู้นดีกว่า โอเค <laughs> เท้านี่จมเลย โอ้โห โดนดินดูดนี่ นี่กลายเป็นรองเท้าไซส์สิบสองแล้วอะ
สภาพ ทางธรรมดามีให้มาไม่มา
ไปตามเดินตามไม้ครับไปตามกิ่งไม้อะ
นี่นี่เรายังเป็นวิชาตัวเบา เอาไป ไหนไหนตรงไหนโยนมาโยนมา นี่ถ่ายภาพเหตุการณ์จริงเรียลิตี้ วิชาเอาตัวรอด
เรา
นี่ ผู้เสียสละ
แม่งจม
มีหน้าที่อย่างเดียวคือเหยียบให้โดนไม้ ไอ้เหี้ยเอ้ยไปแล้วเอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่รอด โดนครบทุกคน
เอาไปไป
ผู้รอดชีวิตอยู่คนเดียว
ขึ้นตรงไหนเนี่ยเอาไปเอาตรงนี้ขึ้นแล้ว
ลงน้ำไปแล้วช่างแม่งแล้วไป
เรียบร้อยครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาครับ
<laughs> เรียบร้อยหนึ่ง
เหี้ย
เฮ้ยงั้นไปทางนู้นด้านบนไม่ดีเหรอ
ตรงนี้แม่งกับดักหมดเลยอ่ะ
นี่ไง
ต้องขึ้นตรงนี้
ใช่ป่ะ
เหี้ย
สีเท้าแล้วคันนี้
ใช่ไหมป่ะ
สวย
เอาเอาเอาดูแอดมินเนี่ย รอ
ขึ้นขึ้นตรงนี้นะ
ไปไป
มีติดกระดองเต่าด้วย
ไป
ไปลุกไป
เออ
ขึ้นกระดองเต่าอันเนี้ย
เออ เอา เอาไป เละทั้งตัวกู
ต้องมีหนูลองย้ายก่อน
เอาไปขึ้นไปแล้วเอา
ก็ขึ้นมาเลยตัดตรงเลย
เฮ้ยไปเร็ว อ๋อเฮ้ย
โดวิชาตัวเบานี่
เฮ้ย นี่ นิดเดียว
ธรรมดา
น้อยสุด เอาไป
ขึ้นตรงขึ้นตรงนั้นแล้วก็ตัดข้ามไม้ขึ้นหินเลย
เดี๋ยว พี่โอ๊ตยังมาไม่ได้ นี่พี่โอ๊ตเอารองเท้ามาเจิมนะ ได้เจิมเต็มที่เลยพี่โอ๊ต
ลองให้ดูความพื้นผิวอะ
วันนี้นี่คือแกะออกมาจากกล่องเลยนะ
เอาจากกล่องเลย
เพิ่งมาแตะพื้นวันนี้เลย
อ๋อสัมผัส
นี่สัมผัสโคลนด้วยชุบช็อกโกแลต
เละเทะ
ดูเลยทุกคน
เละน้อยเละมาก
อืม
แล้วแต่ skill ตัวเบาแต่ละคนละ
เนี่ย
โอเคพี่โอ๊ตขึ้นเลยครับอย่าเดินตรงนั้นอย่าเดินตรงนั้นพี่
ขึ้นขึ้นขึ้นตัดตรงแล้ว
พี่ตัดตรง
ใครพามาทางนี้มันเนี่ย กูเอง
ตัดสินใจ ตัดสินใจ
นี่นี่
หลังจากที่แวะเติมพลังที่ ร้านของชำแล้วก็ ล้างรองเท้า กำลังวิ่งกลับแล้ว เมื่อกี้ตอน uphill นำอยู่ดีๆพอ downhill downhill ปุ๊บกูอยู่หลังสุดเลยครับ นู่น ไปข้างหน้าหมดแล้วครับ โอ้วิวข้างๆนั้นสวยมาก ว่าวิ่งอยู่บนสันเขา ก็จะเห็นวิว ด้านข้างด้านหน้า เส้นทางวิ่งที่เนี่ย ถ้าเกิดว่า วิ่งผ่านสวนชาวบ้านได้ คือเส้นทางวิ่งจะเยอะมากเลย เพราะว่าสวนเยอะมากมีสวนตลอด ก็จะวิ่งซอกแซกได้ แต่ที่น่ากังวลอย่างหนึ่ง คือหมาหมาเยอะด้วย ถ้าเกิดมาวิ่งคนเดียวก็ ต้องระวังหน่อย แต่ถ้ามาเป็นกลุ่มอันนี้ไม่ค่อยน่าห่วง เออเพราะเราจะแบบเยอะกว่าหมา แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งแล้วนะ โอ้โห แดดก็เริ่มมาแล้วแหละ ก็ คงได้แค่รอบเดียว ตอนนี้ลงมาถึง จุดเริ่มต้นแล้วนะครับก็คือ ที่จอดรถตรง วัดแก้วชัยประเสริฐ ระยะทางวันนี้ สิบห้าจุดหก กิโล เกณฑ์ทั้งหมด ห้าร้อยสิบสาม เมตร โอ้ เก้าโมงห้าสิบสาม มาถึงไปแล้วหนึ่ง มาถึงนานยังนี่ โหดู ยืดเรียบร้อยแล้ว อย่างไว ตอนดาวฮิวมานี่แบบว่า แซงทุกคนที่ขวางหน้าแล้วก็ยาวมาเลย โอ้โห
มาเพสสี่เฉลี่ย
ยืดรอแล้ว เพชรสี่เฉลี่ย
เฉลี่ย
เฮ้ย สุดยอดไม่ไหวเมื่อกี้แม่งวิ่งมาประมาณหก
เพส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 ตกเฉพาะตอนเจอหมา
<laughs> เออแล้วแม่งหมาแม่งโคตรเยอะเลย
แม่งถ้าวิ่งแม่งหมาหมาไล่กัด
เออแบบว่าต้องให้เกียรติหมาหน่อย
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวรอพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตกำลังเดินมา
ดาวฮิวยาวดี สนุกดี
เป็นไงบ้าง
ฮะ
ผาเปิดใจวันนี้
เปิดใจมากเลย
<laughs> เปิดใจเปิดเส้นทางเปิดทุกอย่าง
ยังคิดอยู่
เออแต่เกณฑ์ก็ใช้ได้อยู่นะห้าร้อยเป็นไงวันนี้ห้าร้อยเมตร
เดี๋ยว เกณฑ์เท่าไหร่นะ downhill สนุกครับซ้อม downhill ได้ยาวๆแบบ
เออ
ให้รักษา pace downhill ให้ได้ไม่ยากด้วย
เออ เออเพราะว่าทางมันเรียบอ่ะทางมันเรียบวิ่งได้ตลอด
downhill ไม่ยาก ซ้อมซ้อม
ยกเว้นช่วงนั้น
ซ้อมท่า downhill ได้
เออ
มีช่วงเดียวมั้งที่ชันมากๆอ่ะที่เหลือก็ไม่มีละ
อ่า เออ
ที่เหลือมีนอกเส้นทางครับ
ที่เหลือมี
ที่เหลือนอกเส้นทาง จมโคลน
มีป่ากล้วย หลุมโคลน
เออ
อะไรวะ ถ้าอยากได้ร่มนี้ไม่มีนะ
เออ แม่งแบบว่ามันไม่มีต้นไม้ใหญ่
ควรจะมา ควรจะมาถึงสักประมาณตีห้าครึ่งเกือบหกโมงแล้วก็วิ่งไปถึงผาประมาณหกโมงเกือบเจ็ดโมง
อ่า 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 เจ็ดโมงเออ
จะเห็นทะเลหมอกสวยมาก
เออ
เนี่ยเวลาที่เหมาะสม
เออ ทะเลหมอกฝั่งพม่า
อืม
สวยเออแล้วก็ ซ้อม uphill ได้นะเพราะว่าทางมันเรียบแล้วก็ขึ้นยาวๆเลย สัมภาษณ์ผู้จัดก่อน
มาเทล
สัมภาษณ์ผู้จัด ผู้จัดผู้แนะนำสถานที่มาตรงนี้นะครับ
ผู้จัดก็ไม่เคยมาครับผม
เออ
เปิดแมปมาอันไหนเขาสูงๆก็มาเลยครับผม
เออเป็นไงบ้างระหว่างของจริงกับที่คิดไว้
เราก็นึกว่าผู้จัดมีลูกค้าอยู่แถวนี้
จินตนาการมันสวยกว่าในจริงๆน่าจะสวยกว่า ดูจากรีวิวในใน Google Map ครับผม
เออ
อืมใช่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้น่าท่องเที่ยวอะมันจะเป็น low season อยู่ครับ
เออเออ
อาจจะว่าไม่คึกคักไม่มีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่
เออเอ้ยแต่พูดถึงว่าไม่คึกคักก็ดีอย่างเพราะว่ารถมันน้อยเพราะถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเยอะนะโอ้โหแบบควันลงควันรถอ่ะยิ่งตอน uphill ด้วยแล้วรถ uphill ตามมานี่แบบ ควันพรึบเลยไง
เดี๋ยวไปล้างรองเท้าก่อนไปไหม
แล้วก็หมาเยอะกว่าที่คิดนะผม
ไปไป เออหมาหมาโคตรเยอะเลย เออแล้วเส้นทางเส้นทางโอเคไหม
เส้นทางเละนะครับผมลองฝนตกด้วยแหละ
เออ
แต่ว่าน่าจะดีขึ้นนะผม ในวันที่อากาศดีๆนะ
อืมอืม อ่าอ่า
อืมใช่ หน้าหนาวเนี่ยน่ามาเที่ยวครับผมแนะนำครับผม
เออ
น่าจะเย็นอยู่
เออ
เช้าเช้านี่เย็นมากครับผม ระหว่างทางก็เหมือนมีหมอกอะไรตามทางก็สวยครับ
อ่า
อืมใช่ มาไม่มาไม่ยากมากครับผม
ใช่ ใช่ใช่ใช่เออถ้าเกิดว่ามาหน้าฝนน่าจะมัน
<laughs> ครับผม
เพราะว่าหนึ่งคือแม่งไม่ร้อน
อืม
แล้วฝนตกแล้วมันก็เละดี
สะใจแน่นอน
เละดี
ครับผม
เออโอเค อ่ะสำหรับผมก็ ถือว่าเยี่ยมนะถือว่าเยี่ยมเพราะว่าเป็นเส้นทางที่มันวิ่งง่ายวิ่งได้ตลอดไอ้วิ่งง่ายไม่ได้หมายความว่าแบบเราแข็งแรงนะแต่ว่าเส้นทางมันวิ่งง่ายไงคือ หินมันน้อยแล้วก็ทางเรียบดินมันแน่นเพราะว่ารถมันวิ่งไปวิ่งมาตลอด แต่ว่าอากาศมันจะร้อนหน่อยถ้าเกิดว่ามาช้าก็จะร้อนมากๆก็ถือว่าเป็นเป็นสถานที่ซ้อมที่ดีนะ วิ่งได้ยาวๆ downhill ได้ยาวๆฝึกได้ ฝึกพัฒนาการซ้อม uphill การซ้อม downhill ได้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่ามาค่อนข้างไกลหน่อยโอ้โหจากตัวเมืองมา ชั่วโมงยี่สิบ จะมาถึงตรงนี้ ถ้าจะมาก็ต้องมาเช้ามากๆเราก็ต้องมาเป็นกลุ่มมาคนเดียวนี่อันตรายหมาเยอะมาก ต้องมาเป็นกลุ่มหน่อยนะครับ เอาล่ะอ่ะสมาชิกมาสมาชิกอีกคนหนึ่งมาแล้วนะครับ เออพี่โอ๊ตก็ใจสู้เหมือนกันนะ ถึงไม่หยุดนะครับอันนี้เป็นการซ้อมครั้งแรกของพี่โอ๊ตด้วยนะครับสำหรับซ้อมเทรล แล้วก็ บอกแทนพี่โอ๊ตว่าสนามเทรลที่มาซ้อมนี่โหดกว่าอินทนนท์เยอะ
ไหนบอกว่าแปดโล
ตอนแรกก็คิดว่าแปดโล ล่อไปสิบห้าจุดหก
ไม่พี่โอ๊ตลืมคำนวณกลับ
ไม่คำนวณกลับไว้แล้วตอนแรกแปดโลตอนแรกแอมบอก
ใช่ใช่ประมาณ
ขึ้นสี่โล
ป้ายยังป้ายยังโกงเลย
ป้าแม่งยังโกงเลย
<laughs> ป้ายยังโกงเลย
มาสัมภาษณ์พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต มาปุ๊บรีบเปลี่ยนเลยครับไม่ไหวแล้ว เป็นไงบ้างพี่โอ๊ต
ดูรองเท้าก่อนดูรองเท้า
นี่ถอดแกะกล่องเลยเนี่ยก็แกะกล่องเลยเนี่ย
คือแม่ง แกะกล่องมาลงวันนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าวันเนี้ย
ยันถุงเท้าอ่ะ
แม่ง <laughs> เละกว่าไปสนามแข่งอีกจะบอกให้ ดู แต่ละคนสภาพนี่แบบว่านะเราจะเห็นภาพตอนที่ไปลงโคลนกันมาแล้ว
ใช่
เออ เป็นไงพี่โอ๊ตซ้อมเทรลครั้งแรก
สนุกดี <laughs> เย็นเย็นเออ
ชอบตรงไหนบ้างของที่นี่
มันมันไปได้เรื่อยๆอืมแล้วมันก็แบบมันมันไม่ต้องเร่งเหมือนเหมือนรถเนาะเออแต่แต่พอพอมันเจอแบบทาง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ทางตรงอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้อง balance ความเร็วอะไรพวกนี้นิดนึง
อ่าอ่า
ยังต้องฝึกเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า เออเป็นไงตอนลงโคลนรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้ <laughs> เหลืองแป๊ดมาเลยแม่งลงไปเป็นช็อกโกแลตเลย
<laughs> เออชุบช็อกโกแลตชุบช็อกโกแลต เออ
<laughs> คาราเมลชุบช็อกโกแลตเลยอ่ะ
ระยะทางสิบห้าโลนี้เป็นไงบ้างโอเคไหมครับ
<laughs> น่าจะโอเคแต่แต่น่าจะยังซ้อมไม่ถึง
อ่าอ่า
ก็เลยแบบสภาพไม่ไม่เออเหมือนเหมือนจบช้าไป นิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าก็คือวิ่งตามหลังแต่ก็โอเคอยู่นะ
อืม ใช่เรานัดกันไว้ที่แปดโลนี่คือสิบหกโลนะ
แบบว่า ป้ายแม่งยังหลอกเลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู
<laughs>
ป้ายแม่งบอกว่า สี่จุดแปด แต่เอาจริงแม่งโอ้โหเท่าไหร่วะหกโลอ่ะ
เออ คือเกินมาสักสิบสิบสองโลก็ยังโอเคนี่แม่งเกือบสิบหกโล
หลอกพี่โอ๊ตมาเชือด
<laughs> โอเค
โอเคเดี๋ยวรอเชียร์พี่โอ๊ตที่อินทนนท์นะพี่โอ๊ตไปอินทนนท์ระยะยี่สิบอ่า เกณฑ์แปดร้อยวันนี้ก็ล่อไปเกณฑ์ห้าร้อยแล้ว จบสบายจบสบาย
เจอกันเจอกัน
โอเคเจอกันครับ
ครับ